กาแฟที่ไม่ควรกินเด็ดขาดเลยนะครับ ยิ่งกินยิ่งอ้วนนะครับ ได้แก่ หนึ่งนะครับ กาแฟที่เป็นกาแฟ ทรี in วัน หรือกาแฟสำเร็จรูปนั่นแหละนะครับ หลายๆคนก็จะเห็นว่ามักจะมาเป็นซองๆ แล้วก็พลิกฉลากไปจะเห็นอย่างแรกเลยที่ใส่แน่ๆเลยคือครีมเทียมนะครับ แล้วก็จะมีปริมาณแป้งเนี่ยค่อนข้างเยอะ พวกนี้จะไม่เหมาะต่อการลดน้ำหนักเลยนะครับ เป็นไปได้กินกาแฟดำก็จะดีกว่านะครับ ส่วนอันถัดมาอันที่สองนะครับที่เป็นกาแฟที่ไม่เหมาะเลยจริงๆเหมือนกันนะครับ แต่หลายคนเนี่ยชอบกินก็คือกาแฟเมนูต่างๆที่ใส่นม เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่านมต่างๆที่ร้านเขาใช้มักจะเป็นนมที่ปริมาณของแป้งเนี่ยเยอะนะครับ แม้จะไม่มีน้ำตาลน้ำตาลน้อยแต่แป้งเยอะก็ไม่เหมาะต่อการลดน้ำหนักนะครับ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่ชอบใส่ไซรัปนะครับ ใส่น้ำผึ้ง ใส่น้ำผลไม้ผสมพวกนี้ไม่ดีต่อการลดน้ำหนักเลยนะครับ ดีที่สุดก็คือกาแฟดำ แต่บางคนบอกว่าคุณหมอคะกินกาแฟดำแล้วทำไมไม่ผอม เป็นเพราะว่าคุณยังมีน้ำตาลส่วนเกินจากอย่างอื่น แต่บางคนไม่ได้กินน้ำตาลเลยก็จะไปเกินจากปริมาณของแป้ง เพราะแป้งสามารถย่อยเป็นน้ำตาลได้ด้วยนะครับ ซึ่งหมอหนึ่งเคยพูดไว้เยอะมากเลยนะว่าเราจะลดแป้งยังไงอะไรคือแป้งบ้าง ใครที่ไม่เคยฟังมาก่อนเลยนะครับ ตรงนี้สำคัญมากๆ ให้เข้าไปดูในช่องหมอหนึ่งเพิ่มเติมหมอหนึ่งเคยลงคลิปเต็มไว้ หรือถ้าอยากให้หมอหนึ่งส่งคลิปความรู้ดีๆให้ในช่วงประมาณสองทุ่มแต่ละวันให้แอดไลน์นี้ไว้นะครับ จะมีทีมงานเนี่ยคอยส่งคลิปให้ แล้วในช่วงตอนเช้าแต่ละวันจะมีกำลังใจจากเพื่อนๆที่ลดน้ำหนักได้ด้วยนะครับ อย่าลืมแอดไว้นะครับ